ข้อเมื่อกี้เพิ่งพูดแมปนะครับว่าเติมคำเนี่ยอาจจะยากหรืออาจจะง่ายกว่า choice ก็ได้ ข้อ 27 นี่ชัดเลย นะครับพี่ว่ามันง่ายกว่า choice เยอะเลย นะครับ หนูสังเกตคำถามที่เขาถามก่อน น่าจะพอมองเห็นเนี่ย เห็นอะไร หน้ากำลังสอง บวก2หน้า หลังบวกหลังกำลังสอง ใช่ไหมแปลว่าไอ้ตัวเนี่ยมันคือกำลังสองสมบูรณ์มันคือ z1 บวก z2 ทั้งหมดกำลังสอง อ่านไหมลูกแล้วจากสมบัติของค่าสมบูรณ์ครับ f ยกกำลังเท่ากับยกกำลังของ f นี่ f z กำลัง n เท่ากับโอ้ยโทษ f z ทั้งหมดกำลัง n บางคนถามเมื่อกี้พี่หนึ่งท่องว่าอะไรนะ f ยกกำลังอ่ะคำท่องนะ f ยก กำลัง เท่ากับ ยกกำลังของ f โอ้โหไอสูตรนี้เยอะ det ก็มี นะ det a กำลัง n เท่ากับ det a ทั้งหมดกำลัง n นะอันนี้เราก็ท่องว่า det ยกกำลังเท่ากับยกกำลังของ det คือเวลาเจอสูตรคณิตศาสตร์เนี่ยพยายามทำให้เป็นคำอ่านเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้าน ไอ้พวกนี้พี่เรียกภาษาดาวนาเมก <laughs> คือมันเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วมันอ่านยาก ถ้าหนูไปอ่านตรงๆนะ det a กำลัง n เท่ากับเปิดวงเล็บ det a ปิดวงเล็บทั้งหมดกำลัง n มันจำไม่ได้หรอก นะเราต้อง create นิดนึงต้องมีหัว create นิดนึง นะครับอย่างพี่หนึ่งเนี่ยพี่หนึ่งจะ create เป็นคำว่าแอปยกกำลังเท่ากับยกกำลังของแอป คราวนี้หนูก็เอา z1 บวก z2 ธรรมดาเลย บวกเหมือนเวกเตอร์ ถ้าเวกเตอร์ก็คือหน้า i บวกลบกันหน้า j บวกลบกันหน้า k บวกลบกัน ถ้าเชิงซ้อนก็คือส่วนจริงบวกลบส่วนจริงส่วนจินตภาพบวกลบส่วนจินตภาพ นะครับ z1 คือ3ลบ 2i z2 คือ1บวก 5i ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ4บวก 3i นะ f ของ a บวก bi อันนี้ก็ต้องรู้นะครับสูตรคือ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2เพราะฉะนั้น f ของ4บวก 3i ก็เป็น square root a กำลัง2บวก b กำลัง2 i ไม่ต้องมานะครับ root 25กำลัง2นะก็ตอบ25เลย จบ นะเห็นไหม เห็นไหมเติมคำไม่จำเป็นต้องยากกว่า choice นะครับเพราะหลายคนชอบไล่ทำ choice ก่อน และเหลือเวลานิดเดียวไปทำเติมคำหรือว่าบางคนไล่มาแล้วมันไม่ทัน นะไปให้ความสำคัญกับเติมคำน้อยเกินไป นะครับระวังไปเจอเติมคำบางปีง่ายๆแบบเนี้ยอย่างข้อ26 27ข้อละ5คะแนน2ข้อ10คะแนนเข้าไปแล้วนะครับฝากไว้นะครับว่าเติมคำ นะอาจจะง่ายและอาจจะยากกว่าช้อยก็ได้